บุ๋ม ปนัดดาเครียดหลังชาวโซเชียลไม่ปลื้มหลังทิดสมปองบอกแอบชอบตั้งแต่ยังไม่สึก ซึ่งทางด้านของทิดสมปองได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์และได้พูดถึงเรื่องราวความรักที่ทำเอาทางด้านของทิดสมปองโดนแฉแอบชอบบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีแถมเซอร์ไพรส์ด้วยการให้บุ๋ม ปนัดดาวิดีโอคอลเข้ามาในรายการที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเขินหนักมากโดยทางด้านของบุ๋ม ปนัดดาได้เล่าว่ารู้จักกับทิดสมปองตั้งแต่เมื่อสมัย10 ปีที่แล้วขณะที่ยังเป็นพระอยู่แล้วไปออกรายการที่เราเป็นพิธีกรเลยได้มีโอกาสเจอกันและรู้จักกันซึ่งในช่วงนั้นเราก็ทำรายการที่ชุมแพเลยได้มีโอกาสไปพักที่บ้านของทิดสมปองด้วยจากนั้นทางด้านพิธีกรได้ถามบุ๋ม ปนัดดาว่ารู้ไหมว่าทิดสมปองแอบปลื้มบุ๋ม ปนัดดาได้กล่าวว่าไม่กล้าคิดหรอกเพราะขณะนั้นทิดสมปองก็ยังเป็นพระแต่เมื่อโดนถามว่าหากทิดสมปองจีบจะว่าอย่างไรบุ๋ม ปนัดดาตอบกลับว่าค่อยว่ากันอีกทีและทางด้านของพิธีกรเลยได้หันไปถามทิดสมปองว่าบุ๋ม ปนัดดาเป็นสเปคไหมทางด้านของทิดสมปองก็ได้ตอบว่าตรงสเปคทุกอย่างยิ่งเวลามีข่าวว่ามีแฟนก็แอบรู้สึกเจ็บอยู่เบาๆซึ่งหลังจากที่เทปนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ทำเอาหลายคนดูแล้วไม่เหมาะสมหรือเปล่าที่ทิดสมปองแอบชอบสีกาตั้งแต่อยู่ในผ้าเหลืองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหมดคำบรรยายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคิดแบบนี้ตั้งแต่ห่มผ้าเหลืองเลยเหรอคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหมดศรัทธาหลุดออกมาแต่ละอย่างคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแอบรักขณะเป็นพระนี่นะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากิเลสเต็มแน่นในหัวเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีซึ่งก็มีชาวโซเชียลได้แคปหลังบุ๋ม ปนัดดาได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อข่าวที่เกิดขึ้นซึ่งบุ๋ม ปนัดดาได้แสดงความคิดเห็นว่าขออนุญาตเครียดกับข่าวนี้นะคะตกใจเหมือนกันค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ